J หนึ่ง หกแปดสาม เป็นผ้าทอยกใหญ่ ลายแปลกๆยกเกสรเป็นจุดขาวๆที่เห็นนะครับเชิงสวยไหมครับอันนี้เป็นเชิงดูใกล้ๆกันเป็นยังไง ดูสิครับ สี ออกเหลือบม่วงชมพูเหลือบนำเด่นไปทางม่วงนะครับ สีสวยทีเดียว ตามที่เห็นเลยครับ ดูสิครับดูลายดอกใกล้ๆดูสิครับดูสีเห็นสียังไงอย่างนั้นเลยครับ ดูสิครับดูลายข้างล่างสวยมากทีเดียวเป็นทอยกใหญ่หมายเลข J หนึ่ง หกแปดสาม ราคา ราคา สองหมื่นสองพัน บาทพร้อมส่งนะครับ มีแค่ สามสี่ ชุดโดยประมาณ หมดแล้วหมดกันแต่มันต่างสีกันนะครับ สนใจก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามา